สวัสดีครับผมประทีป อ่อนสลุงนะครับชื่อเล่นชื่อมืดครับก็เป็นผู้ประสานงานหลักของ SE โคกสลุงนะครับชื่อเต็มๆว่าบริษัทไทยเบิ้งโคกสลุงจำกัดนะครับ ตอนนี้ถ้าเราพูดถึงการขับเคลื่อนงานนะครับ ในเฟสที่ 1-2 เนาะปี 1 ปี 2 เนี่ยนะครับ ก็ ถ้าเราประเมินเองเนี่ยถ้าเป็นภาพรวมเราคิดว่าน่าจะบรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายที่เราได้วางไว้นะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยเรามองว่าของ การใช้ SD เนี่ยอย่างแรกเนี่ยเราน่าจะได้เด็กรุ่นใหม่นะครับเข้ามาช่วยใน การทำงานของตัวบริษัทเรานะครับของชุมชนเราเนี่ย ก็คือเรื่องของการผลิตสื่อ นะครับเรื่องของการมาใช้ เครื่องมือที่เป็น SD ตรงนี้มาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาเนาะมาทำสื่อทำแบรนด์ทำออกแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับตอนนี้ก็มีเด็กรุ่นใหม่ ที่เรียนจบแล้วเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับ ก็ จริงๆมีมากกว่าที่เราคาดหวังไว้อีกนะครับก็คือตอนนี้น่าจะมากกว่า 4-5 คน แล้วก็ที่พิเศษเนี่ยผมว่าพอมีคนนึงมา เด็กที่เราเคยสร้างเขาไว้ผ่าน ค่ายเมล็ดข้าวเปลือกเนี่ยเขาก็ตามเพื่อนมาเนี่ยในงานนี้มาอีก2ก็มาช่วยงานแล้วก็คิดว่าตรงนี้มาต่อเราจะต่อตรงนี้ได้นะครับใช้ SD เราพยายามคุยกับเขา ที่มีความอาจจะเรียกว่าความหวังหรือว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นไปได้เนี่ยเพราะว่าเด็กชุดหนึ่งเนี่ยเคยไปทำงานในกรุงเทพแล้วก็เขารู้สึกว่าถูกเอาเปรียบ จากค่าแรงที่ได้แล้วมันไม่มีความสุขก็ตอนนี้กลับมาอยู่บ้าน เพราะฉะนั้นอยู่บ้านเนี่ยเราก็บอกว่าเขาไปทำอะไรก็ได้เราก็อาจจะมาทำผ่านบริษัทของ SD ของชุมชน นะครับส่วนหนึ่งเราก็มาช่วยกันคิดตรงนี้แล้วเขาอยากทำอะไรต่อให้กับบ้านแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นเครื่องมือในการสร้างรายได้ให้เขา สร้างคุณค่าให้เขาแล้วก็มาทำให้ชุมชนเราแข็งแรงเนาะอันนี้คุยกันเบื้องต้นเนี่ยคิดว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นตัวเป้าหมายที่เราไม่ได้เขียนไว้แต่สิ่งที่เราอยากเห็นก็คือคนรุ่นใหม่กลับบ้านนะครับ ส่วนที่สองนะครับตัวของผลิตภัณฑ์เนี่ย ของเรามีอยู่3กลุ่ม นะครับจากที่เราได้ทำงานกับกลุ่มหนึ่งของเด็กๆนะครับถ้าเป็นเรื่องผ้าเรื่องของอาหารเรื่องของอะไรพวกนี้ตอนนี้เด็กๆเขาก็มาคิดต่อผมยกตัวอย่างอย่างเช่นการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เป็นเสื้อ ของเราเนาะเสื้ออีแปะตอนนี้ก็มาพัฒนาเป็นเสื้อร่วมสมัยเนาะที่เป็นเสื้อสายเดี่ยวเอวลอยครับ แล้วก็เป็นกางเกงร่วมสมัยโดยใช้ผ้าทอพื้นบ้านซึ่งเด็กๆเขาก็เป็นคนออกแบบแล้วก็มาวางสีว่าอยากได้สีโทนไหนแบบไหนเนี่ยเราก็สั่งช่างทอไปทอแล้วก็ช่างตัดในชุมชนตัดเย็บแล้วก็มาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาพัฒนาแบรนด์ของตัวเองด้วยซึ่งตรงนี้เด็กๆก็เป็นคนพัฒนาเราให้คอนเซปต์เขาแล้วก็มาคุยกันแล้วก็เอามาดูก็ตัดสินใจร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นผมว่า สิ่งที่มันมากกว่าแบรนด์ของสินค้าเนี่ยมันคือ ทุกคนเป็นเจ้าของ นะครับเราก็ภาคภูมิใจแล้วมันจะทำ อนาคตเนี่ยผมว่าตรงนี้มันจะทำให้แบรนด์มีพลังอันนี้ส่วนที่2เนาะ แล้วก็จริงๆไม่ใช่แค่สินค้าตรงนี้มีโอกาสได้คุยกับที่ปรึกษานะครับของอาจารย์อุทิศเนี่ยของเวทีสุดท้ายที่เราคุยกันออนไลน์เนี่ย ก็เห็นว่าตัวสินค้าที่เรามีแล้วที่อื่นไม่มีเนี่ยก็คือตัวหลักสูตรการพัฒนาของชุมชน ซึ่งตัวนี้เป็นอัตลักษณ์ของเราเป็นการผสมผสานระหว่างหลักสูตร ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น Dialogue บวก System Thinking เนี่ยแล้วก็แม้แต่ตัวหลักสูตรความรู้พวกนี้มันไม่ใช่เอาทฤษฎีมาสอนแต่มันเอาทักษะประสบการณ์บางอย่างที่เราใช้แล้วมันเกิดผลของชุมชนตรงนี้ออกมา อาจารย์ก็แนะนำว่าควรที่จะไปถอดคุณค่าตรงนี้ออกมาคุยกับทาง เครือข่ายทางหน่วยงานที่มาใช้บริการการทำเทรนนิ่งของเราเนี่ยนะครับแล้วก็ถอดออกมาเป็นคุณค่าตรงนี้แล้วก็เป็น ทำการตลาดนะครับก็คิดว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นตัวนวัตกรรมหนึ่งของชุมชนเรานะครับอันนี้ แล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวผลิตภัณฑ์ของเรา3กลุ่มเนี่ยเนาะอันแรกเป็นสินค้าชุมชนที่เรียก OTOP เนี่ยนะครับอันที่2ก็เป็นเรื่องของหลักสูตรเป็นเทรนนิ่งของชุมชนอันที่3เนี่ยก็คือ การท่องเที่ยวปีที่แล้วเรามีโอกาสได้ทำงานกับเครือข่ายประมาณ2หน่วยงานที่มาพัฒนาเรื่องอาหารนะครับก็คือของ n e c t e c h นะครับกับของ U2T เฟสแรกนะครับ แล้วก็มีของกองสลากด้วยอย่างเงี้ยนะครับจริงๆตอนนี้ก็อาจจะเรียกว่าตกผลึกนะครับก็เกิดเป็น Chef's Table ขึ้นของชุมชน ซึ่งตอนนี้เราใช้คุณค่าของอาหารบ้านเราเนี่ยเราก็มาจัดแต่งแบบความใช้ทักษะของเชฟเนี่ยนะครับมาช่วย แล้วก็มันทำให้เราสามารถจะเพิ่มมูลค่าอาหารของเราได้ แล้วก็ดูอาหารของเราเนี่ยมันยกระดับขึ้นนะครับจากอาหารชุมชนที่ มันอาจจะถูกมองว่า อาจจะไม่ได้เข้าถึงกับคนทุกกลุ่มได้ แต่พอเรายกระดับการจัดแต่งจานการเสิร์ฟวิธีการเล่าเรื่องราวเนี่ยตรงนี้มันทำให้คุณค่าทางอาหารตรงนี้มันสูงขึ้น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรายได้อีกตัวหนึ่งที่เหมาะกับยุคกับสมัยนี้ที่คนกำลังโหยหาเรื่องพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวผมว่าตรงตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยอาจจะเป็นก้าวแรกที่เราก้าวข้ามสิ่งที่เราเคยทำมาก่อนเมื่อหลายสิบปีเนาะ ถึงตอนนี้มันน่าจะเป็นจังหวะก้าวหนึ่งที่เรามาพัฒนาเชิงคุณภาพตรงนี้มากขึ้น แล้วก็เจาะกลุ่มเป้าหมายที่น่าจะชัดขึ้นนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้บอกว่าเราทำสำเร็จแล้ว แต่ว่าเราเห็นว่ามันควรที่จะไปยังไงต่อแล้วมันจะเพิ่มโอกาสให้กับเรานะครับ ส่วนที่3เนี่ยผมมองว่าเรื่องการบริหารจัดการเรื่องของการทำแผนธุรกิจนะครับ เรื่องของระบบบัญชีเรื่องของการที่จะ พาชุมชนเราเข้าถึงตัวของ SE ได้จริงๆเนี่ยตอนนี้ก็ ถือว่าชัดขึ้นนะครับ ยิ่งเวทีสุดท้ายที่ทางของ สสวเนาะที่เขามาคุยด้วยใช่ไหมครับของไอ้สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับ ก็เห็นช่องทางตรงนี้ว่าแล้วก็ของเราก็ชัดขึ้นของเราน่าจะเป็นการจดเป็นวิสาหกิจชุมชนที่ไม่แสวงหากำไรไม่ปันผล 100% นะครับอันนี้ก็จะเป็นไปตามเจตนาของชุมชนเราด้วยนะครับอันนี้เห็นว่ามันของเราเนี่ยมี โอกาสที่เป็นไปได้แน่นอนนะครับก็คิดว่าตรงนี้เรื่องของการบริหารจัดการตัวขององค์กรนะครับ ก็น่าจะเป็นไปตามที่เราได้ตั้งเป้าหมายไว้เราคิดว่าสิ้นปีนี้ของชุมชนเราเนี่ยน่าจะ ได้จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนเพื่อสังคมเต็มรูปแบบนะครับ อีกส่วนหนึ่งผมว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับก็คือการทำงานชุมชนเนี่ยมันเป็นงานที่ทำไม่เสร็จ แล้วก็เราก็มีโอกาสได้คุยกับหลายหน่วยงานเนี่ยเขาก็มองว่าที่นี่เข้มแข็งแล้วไม่ควรสนับสนุนแล้วอะไรเงี้ยยืนได้ตัวเองแล้วเนี่ยจริงๆนี่ก็ถือว่าสัญญาณเตือนที่เป็นทั้งบวกและลบเนาะ แต่เป็นสัญญาณลบเนี่ย เราตีความหมายแบบนี้นะครับว่าชุมชนเนี่ยถ้าเราไม่ได้พัฒนาเขาเรื่องของความคิดเรื่องของเครื่องมือบางอย่างที่จะใช้เนี่ยแล้ววันหนึ่งภาครัฐ หนีไปเลยเนี่ยพัฒนามา 10-20 ปีก็สูญเปล่า แต่ถ้าเราได้วิเคราะห์องค์กรเนี่ยถ้าเรามองในมุมบวกเราเติมความรู้เติมเครื่องมือพวกนี้ให้เขาเนี่ยวันหนึ่งภาครัฐถอยไป แหล่งทุนถอยไปเนี่ยเขาจะเดินได้อย่างยั่งยืนแล้วก็มั่นคง ซึ่งตรงนี้เรามองว่าตอนนี้เครือข่ายหลายเครือข่ายที่เป็นหน่วยงานของภาครัฐแม้แต่ภาคเอกชนที่เข้ามาทำงานกับชุมชนเราเนี่ยตอนนี้เห็นตรงกันนะครับว่าเครื่องมือที่น่าจะเข้ากับยุคกับสมัยในช่วงนี้ จังหวะที่ดีก็คือตัวของวิสาหกิจชุมชนเพื่อสังคมนะครับที่จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้ชุมชนเนี่ยมีเตรียมเรื่องขององค์กรเนาะองค์กรที่มันเป็นสากล นะครับมีธรรมาภิบาลนะครับมีเรื่องของ นอกจากตัวองค์กรแล้วก็เตรียมคน นะครับเตรียมคนก็คือเราก็จะได้พัฒนาทีมของชุมชนนะครับ เพราะถ้าในความหมายของพวกเราเรามองว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่ใช่คนที่มีอายุน้อยแต่คนที่มีอายุเยอะได้แต่เป็นคนที่มีความคิด ที่สามารถจะตกผลึกร่วมกันกับ คนในยุคสมัยนี้ได้แล้วก็พากันเดินต่อได้อย่างรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของสังคมอันนี้ถ้าเป็นทีมพวกเราเรามองว่าเนี่ยคือคนรุ่นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้ใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคนรุ่นใหม่ของเราด้วยของ SE เนี่ยนะครับ แล้วก็มันน่าจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่เราจะต้องสร้างรวมทั้งเครื่องมือเก่าที่เรามีอย่างเช่นหลักสูตรเทรนนิ่งหลักสูตรการที่จะทำให้คนเราสามารถที่จะรู้ตัวตนกำหนดทิศทางของตัวเองได้นะครับแม้แต่เรื่องของการเรียนรู้ชุมชนแล้วก็การทำการจัดการความรู้ของชุมชน ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันเป็นองค์ประกอบสำคัญของชุมชน เราทำงานชุมชนเนี่ยจะต้องไม่ให้ใครดูถูกได้นะครับว่าเราไม่รู้อะไร แต่ชุมชนเนี่ยอนาคตเราอาจจะยกระดับเป็นสถานศึกษานะครับที่ทุกที่มีความรู้เพราะฉะนั้นที่นี่มันก็คือมหาลัยแต่มันอาจจะไม่ได้ถูกรับรองนะครับไม่ได้มีใบ cer อะไรมารับรองชุมชนเราแต่อนาคตเนี่ยผมว่ากระแสตอนนี้นะครับมันจะไปในทิศทางนี้แหละตอนนี้ชุมชนถ้าที่ไหนสามารถจะจัดการตัวเองได้ดีมีการจัดการความรู้ของชุมชนสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆเนี่ย ตรงนี้เราก็จะกลายเป็นสถาบันการเรียนรู้ของชุมชนที่จะเชื่อมกับระบบการจัดการศึกษาระบบใหญ่ของประเทศของโลกนะครับถ้ามองว่าตอนนี้เนี่ยถ้าแนวโน้มของความสำเร็จ ตามโครงการที่เราอยากเห็นเนี่ยผมว่าตอนนี้ มันน่าจะไปตามที่เราอยากเห็นอาจจะไม่ได้ถึง 100% นะครับแต่ว่าแนวโน้มทั้งหมดเนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกัน เราก็คิดว่าเครื่องมือที่เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะใช้รวมคนในยุคนี้รวมการจัดการที่จะทำให้ชุมชนยืนได้อย่างยั่งยืนเนี่ยก็คือตัว SE คือเราเชื่อตอนนี้เราเชื่อแบบนี้นะครับแล้วตรงนี้มันจะทำให้ คุณค่าของชุมชนเนี่ยมันยิ่งแข็งแรงขึ้น พร้อมกับ การทำตัวเลขเนาะมูลค่าทางเศรษฐกิจของชุมชนเนี่ยผ่านเรื่องราวพวกนี้นะครับ เราก็ คิดว่าเราก็จะเป็นกลุ่มคนที่ทันสมัยมากเนาะเราก็จะขับเคลื่อน เรื่องของ BCG เนาะจริงๆเนี่ยแต่ชุมชนเนี่ยทุกที่ทำอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้พอเขามากำหนดกรอบแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราจับของเราเข้าไปใส่กล่อง แล้วก็ใช้ตรงนี้เป็นเครื่องมือในการต่อยอดเชิงนโยบายให้กับชุมชนที่เรากำลังขับเคลื่อนอยู่ปีที่3เนี่ยของเราน่าจะมาถ้าให้น้ำหนักตอนนี้น่าจะไปที่ตัวของเรื่องของการบริหารจัดการเชิงธุรกิจมากขึ้น แต่ว่าทำยังไงให้เราใช้เครื่องมือตรงนี้ได้ดีได้เป็นแบบมืออาชีพ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการ balance เรื่องของคุณค่ากับมูลค่าตรงนี้ให้ได้ เพราะเราไม่อยาก เรามีประสบการณ์บางอย่างที่เราไม่อยากให้คนเนี่ยไปมองเรื่องของ ธุรกิจนำรายได้นำถ้ารายได้นำอะไรคนทะเลาะกันอันนั้นคิดว่าไม่น่าจะใช่คำตอบของชุมชนเรา เพราะฉะนั้น ปีหน้าเนี่ยสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยที่เราอยากเห็นก็คือเรื่องของการพัฒนาทีมของเราให้แข็งแรงทางเรื่องของความคิดเนาะของความคิดของเครื่องมือที่ใช้ในการทำงาน อันที่สองก็คือเรื่องของการบริหารจัดการภาคธุรกิจที่จะเอาเข้ามาใช้นะครับ ส่วนพวกผลิตภัณฑ์พวกนี้ผมว่าตรงนี้ของเราก็น่าจะพอไปได้แล้วก็มันก็ต้องพัฒนาต่อแต่อาจจะไม่ใช่เมนหลักแต่เมนหลักน่าจะเป็น2เรื่องนี้นะครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการสื่อสาร เนาะเรื่องประชาสัมพันธ์การสื่อสารที่มันเต็มระบบมากขึ้น เราอยากให้ทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่เราพูดเนี่ยชุมชนทำเองได้ ถ้าเรายังพึ่งพิงตัวเองไม่ได้ยังพึ่งพิงภายนอกเนี่ยเราคิดว่าตรงนี้มันเราไม่แข็งแรง เพราะเราไม่ใช่นักธุรกิจที่จะไปต่อสู้ขนาดนั้นกับทุนใหญ่ แต่ถ้าเราใช้คุณค่าของชุมชนเราเนี่ยเราคิดว่าตรงนี้เป็นโอกาส ก็ของเราก็มีถ้าเป็นในชุมชนเราตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้สูงอายุ เนาะตอนนี้เด็กๆเนี่ยมันก็ได้รับการบ่มเพาะจากที่นี่ กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มคนวัยทำงานที่เป็นช่างทอช่างตัดช่างทำคนทำอาหารคนโน้นคนนี้ที่มาช่วยกันนะครับ กลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุที่เป็นครูภูมิปัญญานะครับอันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มสำคัญแล้วก็มีคุณค่ากับชุมชนเรา เพราะทุกเรื่องมันคือวิถีของเรา คือตอนนี้ เราทำเว็บไซต์เนาะเว็บไซต์มีช่อง YouTube แล้วก็ Line OA เนี่ยกำลังเริ่มใช้นะครับ แล้วก็คิดว่าตรงนี้มันลิงก์กัน ก็ตอนนี้นะครับช่องทางการติดต่อเนี่ยก็คือเป็นเว็บไซต์ของชุมชนเรานะครับ ก็คือไทเบิ้งแล้วก็ช่อง YouTube นะครับ จริงๆถ้าเพียงว่าไทเบิ้มโคกสลุงได้ขึ้นแล้วทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นเบอร์โทรนะครับ ก็ตอนนี้ใช้เบอร์ของผมเป็นหลักอยู่ 0849786782 นะครับ เป็นเบอร์กลางในการประสานงานครับ